ไปคนเดียวไม่เอาอะ ใครจะไปยกมือขึ้นโยกโยก จ้า
อารมณ์ดีนะพ่อคุณวันนี้ฮะ
พ่อกูอะ อารมณ์ไม่ค่อยดีว่ะเฮ้ยไอ้กูนี่สิอารมณ์ดีด้วย
โอ้ โหน้อยนะ เดี๋ยวนี้เขามีมุกเยอะนะฮะเดี๋ยวมึงกูจะตบมึงลงไปข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเถอะ
เฮ้ยแต่พูดถึงนะ หมู่นี้ทีมก็อารมณ์ดีผิดปกติว่ะเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ in love หรือมึงอะฮะ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวนี้มีเรื่องอะไรไม่บอกเพื่อนเหรอ
บ้า in love อะไรนี่ขนาดกูกลับจากอังกฤษเนี่ยนะ กูก็อยู่แต่บ้านอย่างเดียวไม่ได้ออกไปเจอหน้าสาวๆเลยนี่เหี่ยวจะลงแดงตายแล้ว
โอ้ย อ่ะ แล้วมึงมีเรื่องดีอะไรของมึงวะถึงดีใจขนาดเนี้ยฮะ เต็มปากเลย
ก็ที่บ้านกูอะตอนเนี้ยอยู่กันอย่างสงบเงียบทุกคนมีความสุขกันหมดเลย กูก็เลยพลอยมีความสุขไปด้วยไงล่ะ
อืม แล้วพี่ชงกับพี่บูเนี่ยสบายดีเหรอ
อ๋อ คู่นั้นเหรอไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้สวีทกันหยดติ้งแหม่เลยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่กูตอนนี้หันมาเชียร์พี่ชงกันยกใหญ่เลยเพราะแค้นแค่นั้นสองเสียเสี่ยวนั่นน่ะมันไปจีบยายเฮเลนตอนนี้หันมาโอ๋พี่ชงใหญ่เลยว่ะ
ทีนี้พี่ชงแกคงจะ happy แล้วสินะ ทุกอย่างลงเอยด้วยดี happy ending
โอ้ย ใช่ happy ending เนี่ยกูก็เลยพลอย happy ไปด้วยเฮ้ยดีเหมือนกันเดือนหน้าเราจะได้กลับอังกฤษอย่างสบายใจกัน
ตอนเนี้ยนะกูได้บทเรียนอย่างหนึ่งว่ะ
บทเรียนอะไรของมึงวะ
โธ่ ก็ได้รู้ไงว่าคนเราอะนะถ้าลองเป็นเนื้อคู่กันแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่แคล้วกันหรอก ต่อให้อยู่ไกลกันแค่ไหนนะหรือว่ามีอุปสรรคยังไงเนี่ยสุดท้ายอ่ะก็ต้องลงเอยกันได้อย่างพี่บุญพี่ชงไงจริงเรา
ใช่
ถึงแม้จะฟังดูเสี่ยวไปหน่อยนะเว้ย
ใช่
แต่กูก็ว่าจริงว่ะ
ใช่
เสี่ยวอะ
อยู่เมืองไทยนี่มันดีจริงๆเลยนะ พี่ก็เสียแรงอุตส่าห์ไปอยู่เมืองที่ใครๆก็อยากไปเที่ยวนักอยากไปเที่ยวหนาตัวเองไปอยู่เข้าจริงๆนะไม่ได้เที่ยวไหนเลย กลับมาอยู่กรุงเทพยังได้เที่ยวเต็มที่นะเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเที่ยวเที่ยวแม่งทุกคืน
นี่นะเราอยู่เมืองไทยเนี่ย happy happy นะจ๊ะรู้มะไม่เหมือนไปอยู่ที่นู่นนะบางทีนะไม่อยากอยู่เลย พี่อ้วนอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่อ้วนกลับไปปารีสคนเดียวแล้วกันนะฉันจะอยู่ที่นี่เอง
จริงนะ เฮ้ยทุกคนเป็นพยานนะโอเคเลยโอเคเลยยายนี่เขาบอกกับพี่ว่าเขาจะปล่อยให้พี่กลับไปปารีสคนเดียว พูดแล้วพูดจริงนะห้ามเอาคืนนะเว้ย
ทุเรศทุเรศพูดเล่นอย่าเอาคืนด้วยโอ้ยทำเป็นดีใจจนออกนอกหน้า เรื่องอะไรที่จะปล่อยให้พี่อ้วนกลับไปคนเดียว อย่างนี้เธอก็นอกใจภรรยาที่แสนดีอย่างฉันละสิ
ทุเรศทุเรศหลอกให้เสียการ ทีหลังพูดอะไรหัดรับผิดชอบคำพูดบ้างพูดจริงทำจริงเป็นเปล่า อนาคตของชาติ
นี่พี่อ้วนกับพี่แสนนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ แต่บูนว่าถ้าพี่สองคนแยกจากกันจริง ๆ เนี่ย ยังไงก็ทนไม่ได้หรอกต้องคิดถึงกันตายเลย
ใช่
จะดีใจไม่ว่า โอ้โห อยู่กับยายนี่ตอนนี้มันถึงขั้นอะไรแล้ว มันอิดหนาแล้ว อิดหนา
อะไรอ่ะ เบื่อฉันเหรอ
ไม่ได้เบื่อ มันมันเลยไปแล้วมันเป็นอิดหนาไปแล้วไม่ได้พูดว่าเบื่อสักหน่อย อิดหนาละอา ใจ
เออผมว่าดีเหมือนกันนะครับพี่สองคนลอง ลองแยกกันอยู่สักเดือนสองเดือน ถ้าพี่สองคนไม่ร้องไห้คิดถึงกันผมให้พี่มาชกผมเลย
โอ้ยงั้นชกก่อนเลย ไม่มีไม่มีร้อง
พี่สงสัยว่าพี่อ้วนจะต้องไปติดสินบนตาชงใช่ไหมถึงได้เป็นอย่างเงี้ย
จะไปติดอะไร
สินบนทุเรศใครดูนะฉันจะบอกให้ชาตินี้ทั้งชาตินะฉันไม่มีวันยอมปล่อยให้เธอเป็นอิสระหรอกอย่าง
โอ้ยเลย
แต่ตุมว่าพี่สองคนไม่น่ากลับไปหรอกนะคะ เวลาพวกเราเจอพี่ทีไรเนี่ยขำทั้งวันเลย
ขำทั้งวันเนี่ยเห็นความทุกข์ของพี่เป็นความสุขสนุกสนานของเธอเหรอจ๊ะ
ก็ทำนองนั้นแหละค่ะ
เออ นี่บูนทำไมไม่ชวนนายพาทีมาด้วยอ่ะ นี่ที่เนี่ยสาวๆ เยอะเขาคงจะชอบนะ เขาไปกับแก๊งเขาบอกจะไปเต้นระบำกันที่ไหนไม่รู้ เขาบอกว่าพวกเรามาเที่ยวแต่ที่แก่ๆกัน
โอ้ยงั้นแปลว่าไอ้พาทีเนี่ยรู้ไม่จริง เรื่องผู้หญิงนะต้องนี่ ที่นี่นะเทียบเทียบดูแล้วนะเจ๋งสุดแล้ว มองดูสาวๆนั่นไงล่ะ เห็นแค่เห็นก็น้ำลายหก
สูดคืนเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอก
สูดสูดเป็นปวดฟันเลย
มาแล้วเอาให้หมด
โอ้โห
ผมว่าพอดีกว่านะครับคุณบูน
อ๋อทำไมล่ะคะ
คือคุณบูนดื่มไปหลายแก้วแล้ว ผมไม่อยากให้คุณบูนเมาอะฮะคุณบูนยิ่งคออ่อนอยู่ด้วย
อ๋อ ไม่เมาแล้วค่ะ ถึงเมาก็ไม่เป็นไร พวกเราอยู่กันตั้งหลายคนน่ะ หรือว่าคุณชงไม่อยากจะแบกบุญกลับบ้านคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกฮะ คือ ผมหมายถึงเวลาผู้หญิงเมาเนี่ย หมายถึงผู้หญิงเวลาเมามากๆมันจะดูไม่ดีนะฮะ
ทุเรศเลย
ไม่ดื่มก็ได้ค่ะ
เมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งสั่งโค้กให้แทนนะฮะ
รักกันจริงๆคู่เนี้ยนี่ทำไมทีเราสองคนเห็นมีใครมาห่วงใยอย่างนี้มั่งเลยจุ๋ม
ฉันว่านะคืนนี้เราสองคนต้องเมาแล้วหาม
จริงไหม
เอางี้ดีกว่ามา เรามาชนเพื่อ เพื่อความริษยา
แก้วเดียวหมด
แก้วเดียวหมด
พี่หามเอง
สองข้าง โอ้ยเพลงนี้ซึ้งจังเลยอ่ะฟังแล้วฉันอยากร้องไห้
โอ้ยดาราเจ้าน้ำตาของฉันนะฟังแล้วอยากจะมีแฟนอ่ะ
อุ้ยนั่นมันไม่เกี่ยวกับการฟังเพลงเลยอย่าหล่อนนี่มันเป็นความรู้สึกลึกๆในใจอ่ะใช่ไหมไม่ว่าจะทำอะไรหล่อนก็อยากมีแฟนทั้งนั้นแหละ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วหรือว่าหล่อนไม่อยากมีจ๊ะ
แต่ในฐานะคนที่มีประสบการณ์แล้วอย่างพี่เนี่ยนะคะพี่ก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าหนูจะมีแฟนแล้วได้แฟนน่ารักน่ารักนิสัยดีอย่างน้องชงเนี่ยนะคะมีไปเลย แต่ถ้าเกิดมีแล้วนะคะเป็นอย่างไอ้เท่าเนี่ยพี่แนะนำว่าหนูควรอยู่เป็นโสดค่ะมิฉะนั้นจะปวดหัวมาก
เล่เล่เธอฮะทำลายบรรยากาศอีกแล้ว ก็ฟังเพลงซึ้งมาพูดจาชวนทะเลาะออกไปตบกัน
เสียใจจะตบก็ตบกันตรงนี้ไม่ต้องไปตบกันข้างนอก
ได้
ถ้าไม่เอามาให้ฉันนะ ฉันไปกินต่อที่อื่นก็ได้
นี่ไง ตัวอย่างผู้หญิงที่เมาแล้วไม่น่าดูอย่างที่ตาชงว่าแหละ
อย่าไปว่าเขานะ
ขอโทษ ขอโทษ
คุณทัศรา
ใครเรียกอ่ะ
โอ๊ยตายละนี่คุณเข้ามากับใครอ่ะ
เข้ามาคนเดียวครับดื่มแต่ตอนเย็นแล้วโอ้ผสมไปหลายขนาดมากเลยผมนึกแล้วว่าคงต้องพับแน่ๆผมเตือนเขาแล้วนะครับเนี่ยแต่เขาก็โกรธผมอะ
คุณทัศรา คุณทัศรา
นี่จะทำยังไงดีคะเนี่ย
เอางี้ดีกว่าพี่ว่าเราพยุงขึ้นมานั่งก่อนดีกว่านะเราไปหาผ้าเย็นมา เช็ดหน้าเช็ดตาพอสางๆเราค่อยว่ากันใหม่นะ ช่วยช่วยกัน ไม่มีอะไรครับ
เป็นยังไงบ้างคะเขายังชั่วไหมคะ
ชง
คุณเมามากเลยรู้ไหมฮะ ทำไมคุณดื่มเยอะขนาดนั้นล่ะฮะ
ฉันจะกลับบ้าน
คุณขับรถไม่ไหวหรอกฮะ
เรื่องของฉัน คุณไม่ต้องมายุ่งอ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับความช่วยเหลือ
นี่ดีนะที่คุณอะไรนั่นน่ะที่เขาเมาเมาผู้หญิงเมื่อกี้เขาสวยด้วย เมาไงก็ยังดูดีเนี่ยคิดดูนะ
อะไร
เป็นยายแสบยังเมาลงมีใครไปช่วยมีคนต้องต้องลากออก เออจ้างช้างมาลากออกไปนอกร้าน
ไม่ต้อง
วันนี้แค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เทคแคร์ ไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชงชงชง นี่ เมาขนาดนี้ท่าทางจะขับรถกลับบ้านไม่ได้เนี่ย ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย
นี่เป็นห่วงเขานักนะก็ไปรับเขากลับบ้านซะเลยปะ
นี่เธอ เธอฟังฉันนะฉันพูดจริงๆเธอดูสภาพเขาสิ ซีเรียสเฮ้ยนี่กลับไม่ไหวนะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุเฮ้ยชงนายรู้จักเขาไปช่วยช่วยดูแลเขาหน่อยหรือวะ โอ้ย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 
ไม่ไหน
เฮ้ยขับไม่ไหวแน่นอนว่ะ มาคนเดียวด้วยน่าเป็นห่วง
ชง จะกลับบ้านกันแล้วเหรอ
ขึ้นรถสิครับเดี๋ยวผมจะไปส่งคุณนะ
ทำไมต้องขึ้นอ่ะ ขึ้นทำไม
คุณขับรถไม่ไหวหรอกเดี๋ยวผมจะไปส่ง
โอ้ มือฉันนี้แล้วนะ ขับได้สบายมาก ไม่ต้องขับได้อยู่แล้ว
ให้คุณชงไปส่งดีกว่าค่ะคุณจะได้นอนพักสบายๆแล้วเดี๋ยวบูนขับรถคุณชงตามไป
เชิญครับ
ตามใจ
คุณบูลไม่โกรธผมแน่นะฮะ
ไปเถอะค่ะแล้วขับรถรอบูนบ้างนะคะ กุญแจค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวบูนขับรถตามไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ได้นะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยว take care ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปส่งพี่ที่บ้าน พี่ข่าวให้นะ